โอ้ย Da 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 da. Is there anything that you want? Is there anything I can do? Just call on me and I'm standing along with love from me to you. I got everything that you want, like a heart that oh so true. Just call on me and I'm standing along with love from me to you. I got arms that long to hold you and keep you by my side. I got lips that long to kiss you and keep you satisfied. I got everything that you want, like a heart that oh so true. Just call on me and I'm standing along with love from me to you. With love from me to you. แอบก็เนื่องในวันนี้เป็น หลายอย่างมาก เป็นวันที่เป็นวันเกิด แล้วก็เป็นวันที่ตัวเองรับปริญญาใบที่2เขาก็เลยไปเดินหาของขวัญมาให้ตัวเองแล้ว ใช่แล้วอันนี้ไปแกะเองนะจ๊ะ อันนี้ไม่ค่อยก็ไม่ตื่นเต้น เอ้ย ตื่นเต้น งง ไปแกะเองเขารู้ว่าตัวเองน่าจะชอบ เพราะว่าเขายังชอบเลย ถ้าเกิดไม่ชอบขอเขาแล้วกัน เขาชอบมากเลย นะจ๊ะ ไป อ่ะ นะ แต่ว่าอันนี้ <laughs> ตัวเองห้ามว่าเขานะ เขาทำจากใจแล้วนะ เออนะ <laughs> เขาฮาเขาทำเองก็ยังฮาเลย เขานั่งวาดไปเขาหัวเราะไปตลอดเลยเนี่ย ดูดิ น่าสงสารลาปะ เอ้ย เขาวาดม้า ม้า อันนี้น้องเปรี้ยว น้องเปรี้ยวโดนพี่ฝ้ายขี่หลังนะฮะ <laughs> ดูดิ ตาโตมากเลยอ่ะ แล้วไปขี่หลังน้องอ่ะ น้องตัวนิดเดียวอ่ะ น้ำตาไหล ตาว่ะ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามี iPhone 5 เกี่ยวไหม โคตรไม่เกี่ยวเลย แม่ง ตลกอ่ะ ขำอยู่คนเดียวปะ หวังว่าตัวเองคงชอบนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้2อันเลยนะจ๊ะ พร้อมกับไปช่วยถ่ายรูปแล้วก็ไปสวัสดีพ่อกับแม่ด้วยนะจ๊ะ พรุ่งนี้ไปแต่เช้าเลย แต่ว่าเดี๋ยวเขาต้องหัดใช้กล้องก่อนว่าเขาจำไม่ค่อยได้แล้วว่ามันปรับแสงยังไง <laughs> ดีอ่ะ เจอกันนะ ขอให้พี่ฝ้าย เดี๋ยวนะ ขอให้พี่ฝ้ายมีความสุขมากๆ แล้วขอให้เจอแต่คนดีๆ ขอให้ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต เนาะ โอเค ยังไงเขารักพี่ฝ้ายตลอด แล้วก็จะเป็น น้องที่ดีตลอดไป จ้ะ จุ๊บ บ๊ายบาย